สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม Taka Toraa กลับมาพบกับคุณผู้ชมแล้วนะครับ ยังคงอยู่กับการรีวิวของเล่นจากขบวนการ Number One โกจูเจอร์ อีกเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว นี่เลยครับผม DX Tyranno Hammer Go นะครับผม เป็นอุปกรณ์เป็นอาวุธในรูปแบบค้อนนะครับของโกจูทีราโน่นะครับ สมาชิกสีเหลืองของขบวนการนี่เองนะครับผมอ่าเนี่ยต้องบอกตามตรงเลยนะว่าผมค่อนข้างเนี่ยชอบตัวนี้นะ เพราะว่าแบบเออดีไซน์มันเท่ด้วยอะไรด้วยนะ แล้วก็รู้สึกจะเป็นครั้งแรกเลยใช่ป่ะที่ทีเล็กเป็นสีเหลืองอะ่ะ เออนะโอเค ซึ่งตอนนี้ในเรื่องเนี่ยเขายังไม่ได้แบบอ่าเจาะลึกในส่วนของตัวละครโกจูทีราโน่มากนะครับผม เรื่องราวคร่าวๆของเขาเนี่ยตอนนี้ก็พูดได้แค่ว่าอ่ะเขาเนี่ยแปลงร่างโดยบาคุกามิริวกินะครับ โดยเขาจะเป็นเหมือนกับว่าอ่าเป็นคุณหนูอยู่อะแต่เหมือนกับว่าเขาหนีออกจากบ้านมาด้วยเหตุผลบางอย่าง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรนะครับ แล้วก็อ่าเป็นคนที่อ่าสรรเสริญเทกาซอสมากเลยนะครับผมก็มาดูกันไปนะครับว่าเขาจะเล่าออกมาเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็รู้ได้แค่นี้นะครับสำหรับข้อมูลของโกจูทีราโน่หรือบาคุกามิริวกินะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับว่าอ่าเจ้า DX Tyranno Hammer Go เนี่ยอ่ามีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ประกอบเป็นอ่าเทกาซอสเยลโล่แล้วเนี่ยจะมีความเท่มากมายขนาดไหนนะอ่ะมาดูกันเลย นี่อันแรกหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ผมซื้อมาจากอ่าโรบินสันนะครับผมช่วงตอนนั้นน่ะประมาณเดือนที่แล้วอ่ะเขาลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากป้ายหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็เหมือนกับมันก็ไม่แพงมากอ่ะ เพราะว่าผมซื้อตัวนี้นะครับอ่าซื้อมาคู่กับนี่เลยนะครับเซตแหวนนะครับที่แปลงร่างเป็นโกจูเรออนกับโกจูทีราโน่เนี่ยผมซื้อมาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งพัน ไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทอ่ะเออเนี่ยแหละประมาณเนี้ยโอเคนะนี่นี่ข้างหลังนี่นะครับเป็นอย่างนี้นะเป็นทีราโน่กับอ่าเรออนนะครับผมนี่นะเป็นล็อตดีมทอยนี่เขาลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากป้ายนะจริงๆมันสี่ร้อยกว่าแต่ว่าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอืมซื้อมาสองอย่างเลยนี่อ่ะเอานี้ก่อนนี่ข้างๆนะครับโกจูทีราโน่นะครับนี่สองโหมดเห็นไหมแล้วก็นี่นะครับรวมร่างกันก็จะเป็นรวมร่างกับเทกาซอสนะครับก็จะเป็นเทกาซอสเยลโล่แบบนี้เลยนี่แล้วก็ในชุดก็จะแถมเซนไตริงเทกาซอสเยลโล่มาให้ด้วยนะแบบนี้นะนี่แล้วก็มีแหวนสำหรับใส่ที่นิ้วนี่นะครับผมนี่ด้านข้างเป็นอย่างนี้ด้านบนแบบนี้โอเคนี่สติกเกอร์มอกล็อตดิมทอยนะครับผมแล้วก็วิธีการเล่นนะครับสแกนตรงนี้ได้นะครับผมแต่ว่ามันก็เล่นไม่ยากหรอก เอาละครับผมแกะกล่องออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งภายในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนี่เลยครับผมเจ้า Tyranno Hammer Go นะครับผมเป็นค้อนนะครับในรูปแบบของ T-Rex นะครับอย่างนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นขาเขาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีเป็นมือเป็นแขนอะไรเขาเนี่ย แล้วก็ตัวนี้นะครับจะไม่มีลูกเล่นแสงไฟนะครับเหมือนกับ ธนูเหมือนกับอะไรนะ Eagle Shooter นะครับผมจะจะอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นมาให้นิดหน่อยก็เนี่ยครับ กดตรงไกลอย่างนี้นะแล้วก็มันก็จะขยับปากได้แบบนี้เลยนะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยที่ไม่เคยดูในเรื่องอ่ะเขามารีวิวเขาก็จะมาแบบเข้าใจผิดใช่ป่ะว่ามันเป็นปืนแต่จริงๆมันไม่ใช่ปืนนะมันเป็นค้อนนี่ไงมันเป็นที่ทุบอย่างนี้โอเคนะครับ เนี่ย มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็น อ่าเทกาซอส Yellow นะครับเป็นไตลิงนี่แบบนี้นะ ซึ่งก็มีแหวนมาให้เปลี่ยนสองวงนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับอีกวงหนึ่งเก็บเอาไว้นะครับไม่ได้แกะออกมาจากกล่อง นี่ ให้ดูชัดๆแบบนี้นะ ก็จะเปิดออกมาเป็นหน้าหุ่นได้นะแต่เดี๋ยวไว้ทำให้ดูตอนที่รวมร่างก็แล้วกันนี่ โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ มา เดี๋ยวเราเอามาเล่นกับอ่าเทกาซอสกันดีกว่านะครับผมนี่ อ้าวเทกาซอสออกมานี่ขออนุญาตเอา Tyranno Hammer หลบมาก่อนนะครับผม มา แล้วก็นะครับเอาแหวนใส่เข้าไปตรงกลางอย่างนี้เลย แล้วก็กด นี่นะครับ Tyranno Hammer Go นะครับผม นี่ อ่ะฟังอีกทีหนึ่ง แล้วกดค้างนะครับก็จะเป็นใช้ท่าไม้ตาย อืม Tyranno Hammer Crash นะครับผมประมาณนี้ มาต่อมานะครับ มาเดี๋ยวรีวิวแหวนด้วยดีกว่านี่แบบนี้นะครับ ก่อนที่จะใช้ Tyranno Hammer ใช่ป่ะก็ต้องแปลงร่างก่อนอยู่ดีนะครับผมแหมอันนี้ดันเรียก Tyranno Hammer ออกมาก่อนนะครับยังไม่ได้แปลงร่างเลย มารีวิวสองอันไปพร้อมกันเลยนะครับ อนาคตเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเก็บครบหรือเปล่านะแต่ว่าเอาจริงๆก็อยากแหละ ต้องรอดูกันไป ตอนนี้ก็ขาดแค่อะไรนะของ ของ Leon Buster อ่า Unicorn Drill แล้วก็ อ่า Wolf Decalibur นะครับผม ซึ่ง อ่า Unicorn Drill อยากได้อยู่นะ แต่ว่าอีก อีกสองอันอะ อ่า Unicorn Drill เอ้ยไม่ใช่ Wolf Decalibur กับ Leon Buster เนี่ยก็เดี๋ยวรอดูกันไป โอเค นี่ Engage อืม นี่นะครับ ก็จะเป็นเสียงทีเล็กนะครับ อย่างที่บอกนะครับ แหวนห้าวงเนี่ย อ่า เสียงต่างกันนะครับผม แต่เสียง เสียงและสีต่างกัน อ่ะ กดซ้ำอีกที Finish Finger Tyranno นะครับ อ่ะ ต่อมา มาดูสีน้ำเงินกันบ้างนะครับ โกจูเลออน นี่ ปึ๊บ นี่นะครับ แล้วก็เอาแหวนออกมา ประกอบ Engage ก็กดค้าง อ่า และนี่ก็คือลูกเล่นแปลงร่างนะครับของโกจูทีราโน่และโกจูเลออนนะครับผม มาต่อมานะครับถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยนะครับ นั่นคือการประกอบ Tyranno Hammer Gold เข้ากับเทกาซอสนะครับ ทำรูปแบบเป็นเทกาซอส Yellow นะครับผม มาดูกันเลย เอาละครับผม และในขั้นตอนนะครับในการประกอบ Tyranno Hammer Gold เข้ากับเทกาซอสเพื่อทำการเปลี่ยนเทกาซอสให้กลายเป็นเทกาซอส Yellow นะครับผม มาโดยขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องจับเทกาซอสนะครับ แยกส่วนเหมือนเช่นเคยนะครับผม แต่คราวนี้มันจะแตกต่างออกไปหน่อยนะ อ่ะ พอแยกออกมาอย่างนี้ใช่ปะอ่ะผมขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะ อ่ะโอเคนะครับผม พอปิดเสียงแล้วนะครับผม เราก็ทำการนี่ อ่ะทำให้เป็นแขนเหมือนเดิมนะครับผม แต่เราไม่ต้องเอาดาบออกมานะ นี่แบบนี้ใช่ปะเสร็จแล้ว นะครับ แยกแขนสองข้างออกมาครับ นี่ แยกออกมาปุ๊บ นี่แบบนี้เลยนะ ง่ายๆนะครับ อ่ะกางใบดาบลงมา นี่แบบนี้ โอเคนะครับ อ่ะหมุนเอว ปึ๊บ นี่ โอเคได้ในลักษณะนี้นะครับ อ่ะกาง ออกมาเสร็จใช่ปะอ่ะเดี๋ยวเสยกล้องขึ้นนิดนึง นี่นะครับผม อ่ะแขนสองข้างนะครับทำยังไงนี่นะครับ เอาข้างที่เป็นดาบเนี่ยนะครับผม อ่ะ ติด ไว้ทางด้านขวามือนะครับหันหลังหุ่นก่อนแล้วก็ติดทางด้านเอ้ยซ้ายมือนะครับติดทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็นี่นะครับข้างที่เหลือ ติดนะครับสลับข้างแบบนี้นะ ปึ๊บนี่ มันจะเป็นคล้ายๆโคนปีกเลยเห็นไหมนี่แบบนี้นะครับ อ่ะจากนั้นอ่ะโอเคเอาส่วนนี้ลงมาก่อน นะครับพักในส่วนของเทกาซอสไว้โอเค จากนั้นนะครับมาดูในส่วนของ Tyranno Hammer นะครับผม อ่ะ Tyranno Hammer นะ Tyranno Hammer เราก็จัด แยกส่วนออกมาเลยนะครับผมนี่อ่ะอย่างนี้ใช่ปะแบ่งครึ่ง กึ๊บนี่แบบนี้นะครับผม แบ่งครึ่งใช่ปะเสร็จแล้วเนี่ยตรงด้ามเนี่ยมันจะมาอยู่อย่างนี้ใช่ปะเราก็ถอดด้ามออกมาแบบนี้ปึ๊บ นี่พอมาเป็นอย่างนี้แล้วใช่ปะอ่ะโอเคสองด้านแบบนี้ นะครับผมอ่ะพักไว้ก่อน ปึ๊บ ส่วนของด้ามค้อนนะครับ กางเขาออกมา นี่เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้โอเคกางเขาออกมานะครับ เป็นแบบนี้นะ จับตั้งขึ้นแบบนี้ อ่ามาดูด้านหลังมันจะเป็นสลักอย่างนี้ถูกพับอยู่ใช่ปะ ทำการ โยกเขาขึ้นมานะครับ อ่าสองด้านโยกเขาขึ้นมา ปึ๊บนี่เห็นไหมมันจะเป็นสลักอย่างนี้นะครับผม จากนั้นเนี่ยอ่ะทำการ เอาด้านสลักที่โยกขึ้นมานะครับใส่เข้าไปที่ตรง นี่นะครับเดรับของ ตรงหุ่น นี่นะมันก็จะเป็นเกาะแบบนี้ใช่ปะ อ่ะส่วนของตัวค้อนนะครับที่แยกออกมาเป็นแบบนี้นะครับประกบเป็นแขนเข้าไปเลย ปึ๊บนี่หนึ่งข้าง ปึ๊บสองข้างแบบนี้นะครับผม มาต่อมานะครับผม เปิดสวิตช์ก่อนนะครับเพื่อที่ทำการเล่นเสียงให้กลายเป็น เทกาซอสเยลโล่นะครับผม โอเคเปิดสวิตช์ เรียบร้อยแล้วครับผม เทกาซอสเยลโล่นะครับ มาเรามาดูหน้ากันชัดๆดีกว่านะครับ นี่เดี๋ยวรอให้แสงดับก่อนนะ ตัวนี้สีจะกลืนๆนิดนึงนะ นี่ โอเค เดี๋ยวให้ดูก่อน ปึ๊บ เดี๋ยว นี่นะครับ อืม เห็นชัดกันไหมเนี่ย โอเค นี่ ค่อนข้างหล่ออยู่นะตัวนี้ นะครับ โดย จุดขยับของตัวนี้เหรอ อืม มันก็อย่างที่บอกครับ ไม่ทับ เขาไม่ได้ทำ full action เหมือนดงโอนิไทจิน หรือว่า อ่า คิงโอเจอร์ นะครับผม ก็จะแบบยกแขนได้แค่นี้ครับผม นี่ เห็นไหม ไอ้ ไอ้ส่วนตรงเนี้ยที่มันพับได้เนี่ย ตอนแรกอะผมก็นึกว่า เอ้ย มันจะเป็นลูกเล่นในการเอาไปรวมร่างกันหมดหรือเปล่า แต่ณขณะเนี้ยในเรื่องเนี่ยผม ยังไม่เห็นว่ารวมร่างกันหมดเลยนะ อ่า คือในแง่ของลูกเล่นน่ะ ผมว่าเขาทำได้แหละรวมร่างกันหมดอะ แต่อาจจะมีการตัดทอนชิ้นส่วนอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าถามว่าในเรื่องอะ ถามว่ารวมร่างกันหมดเราจะมีโอกาสได้เห็นไหม ผมครึ่งๆอะ ไม่กล้าฟันธงอะไรมากอะ อืม เนี่ยแหละครับ โอเค นี่มาด้านข้าง ฟึบ นี่นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ มีเซ็นเซอร์ นี่เห็นไหม แสงก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ตามแกนที่ใส่ ตามแหวนที่ใส่ อ๋อ ข้างหลัง แบบนี้ โอเคนะครับผม อ๋อใช่ แล้วก็มีลูกเล่นกดเสียงไม้ตายเนี่ย Tyranno Hammer Crash ใช่ไหม อืม นะครับ Hammer Crash Hammer Cut อะไรออกเสียงไม่ถูกนะครับ อ่า ถ้าหากว่าออกเสียงไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยนะครับผม นี่แล้วก็ เออ ผมเพิ่งสังเกตนะ ว่าหน้าของหุ่นเนี่ยมันเหมือนกันหมดใช่ป่ะ เออ ก็ ก็คือมันเหมือนกับเทกาซอสเปลี่ยนชุดเกราะอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยเห็นไหม หน้าตาเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลย เนี่ยลองสังเกตดู อ่า ใช่ป่ะ แล้วก็จะมี อ่า ยูนิคอร์นกับสิงโตอีกอ่ะ อืม เนี่ยแหละครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ อ่า เจ้า เทกาซอสเยลโล่นะครับ หรือ DX Tyranno Hammer Go ชิ้นนี้นะครับผม เอาละครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว DX Tyranno Hammer Go อาวุธประจำตัวของโกจูทีราโน่ที่สามารถนำมาเปลี่ยนเทกาซอสให้กลายเป็นหุ่นเทกาซอสเยลโล่ได้นะครับเป็นไงกันบ้างครับ ชื่นชอบสไตล์การรีวิวและการเล่าเรื่องของ Toraa ไหมครับผมอย่าลืมนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมคนไหนชื่นชอบเนี่ยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Toraa ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับ Toraa ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับเอาไว้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมมีความสุขมากๆนะครับทุกๆคน